สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส ดื่มน้ำเยอะๆแล้วผิวจะดีจริงหรือไม่ เชื่อหรือไม่ว่าการดื่มน้ำก็ทำให้ผิวเราเสียได้เหมือนกัน คุณผู้ฟังครับ เราคงได้ยินมาว่าน้ำมีประโยชน์กับผิวเรา ดื่มน้ำบ่อยๆ ก็จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ดูเปล่งปลั่งขึ้นได้ แต่ไม่ว่าน้ำที่เราดื่มเข้าไป หรือน้ำที่เราใช้ล้างหน้าหรืออาบน้ำถ้ามันมากเกินความพอดี ก็จะทำให้ผิวเราระคายเคืองได้ 1. ใช้น้ำล้างหน้านานเกินไปทำให้เกิดริ้วรอย จะอาบน้ำหรือล้างหน้าก็ไม่ควรนานเกินไป เพราะว่าการที่ผิวสัมผัสกับน้ำนานเกินไปทำให้เกิดผิวแห้ง เพราะปกติแล้วผิวชั้นนอกของเราจะทำการเก็บกักความชุ่มชื้นเอาไว้ให้ผิว แต่หากผิวแช่อยู่ในน้ำนานไป ผิวชั้นนอกจะถูกทำร้ายทำให้ผิวกักเก็บความชุ่มชื้นได้ไม่ดี และยังดึงความชุ่มชื้นของผิวเราออกไปด้วยทำให้เกิดปัญหาผิวแห้งตามมา และปัญหาหนึ่งที่อาจส่งผลกระทบตามมาอีกก็คือ เรื่องริ้วรอยนั่นเอง 2. น้ำที่มีความเป็นด่างสูง อาจทำให้ผิวระคายเคือง เช่น น้ำบาดาลที่มีแร่ธาตุเยอะแยะมากมาย ดูเหมือนจะดีต่อผิว แต่จริงๆแล้ว น้ำประเภทนี้สามารถทำให้ผิวระคายเคืองได้ เพราะเวลาเราถูสบู่หรือใช้โฟมล้างหน้า เวลาจะล้างออกด้วยน้ำประเภทนี้ เราจะพบว่ามันมักจะล้างออกไม่หมดทำให้มีสบู่หรือเนื้อโฟมติดอยู่ที่ผิวหนังทำให้เกิดการระคายเคืองได้ นอกจากนี้น้ำประเภทมีค่า pH หรือความเป็นด่างสูงทำให้ผิวเราไม่สมดุล ผิวแห้งหยาบกร้านได้ 3. ใช้น้ำร้อนล้างหน้าทำให้ผิวขาดน้ำและระคายเคือง ใครที่ชอบใช้น้ำร้อนล้างหน้า เพื่อหวังว่าให้มันช่วยเปิดรูขุมขน ต้องเลิกพฤติกรรมนี้ เพราะว่าน้ำร้อนไม่สามารถเปิดรูขุมขน อีกทั้งยังกระตุ้นให้รูขุมขนกว้าง เห็นชัดขึ้นแบบถาวร แถมการใช้น้ำร้อนจัดล้างหน้า ยังทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นทำให้เกิดปัญหาผิวแห้ง และยังทำให้ผิวระคายเคืองจากน้ำร้อนได้ด้วย ดังนั้นไม่มีประโยชน์เลยที่ใช้น้ำร้อนล้างหน้า ขอแนะนำว่าใช้น้ำอุณหภูมิห้องล้างหน้าเป็นดีที่สุด 4. ดื่มน้ำเกินไปเป็นอันตรายมากกว่าผิวสวย จริงอยู่ว่าการดื่มน้ำช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แต่ถ้าหากเราดื่มน้ำมากเกินไป อาจทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี เพราะการดื่มน้ำมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะที่โซเดียมในร่างกายลดระดับต่ำลงกว่าปกติ ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตเราได้เลย น้ำกับผิวเป็นเรื่องคู่กัน ถ้าอยากผิวสวย เราก็มักได้รับคำแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ ผิวเราต้องการน้ำต้องการความชุ่มชื้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้ามันมากเกินความพอดี ก็อาจทำให้ผิวเสียมากกว่าผิวสวยได้ เอาเป็นว่าล้างหน้าดื่มน้ำกันอย่างพอดีกันดีกว่านะครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดยฟิซิโอเจลเพื่อสุขภาพผิวที่ดี พร้อมต่อกรกับมลภาวะในทุกวัน สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส